สวัสดีปีใหม่นะครับ 2 เดือน 1 2026 นะครับ อัปเดตต้นปีกันนะครับ ทองเด้งขึ้นมาที่ 4380 นะครับ ทิศทางเนี้ยต้องมองเป็นทิศทาง buy นะครับ ต้องมองเป็นทิศทาง buy โอกาส buy ขึ้นมาถึงตรงนี้ มีโอกาสนะครับ อย่างแรกคือวันสิ้นปี ชนเด้งชนที่ 4,400 แล้ว แล้วก็ม้วนลงไปนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นหน้า buy มากกว่า หาจุด buy แถวๆนี้ก็ได้ครับ ทำกำไรเหนือ 4,400 นะครับ มีโอกาสที่ขึ้นมาทะลุตรงนี้ ชนแนวต้านตรงนี้ แล้วก็มีโอกาสพักตัวตรงนี้ นะครับ 4430 แต่เล่นหน้า buy ได้เปรียบนะครับ confirm ก็หาจุด cut ด้วยสำคัญมาก นะครับ MM กันดีๆ หาจุด cut ให้ชัดแค่นั้นเองครับ ผมมองว่าเล่นหน้า buy ครับได้เปรียบ ขอบคุณครับ